เห็นถนนด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับพี่ปิ่นใจดีขายบ้านที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปชมบ้านเดี่ยว สไตล์น่ารักน่ารักนะคะ ที่อยู่วิวท้องทุ่งนานะคะ บรรยากาศชิลๆลมพัดเย็นสบายใครที่ชอบวิวธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีลมโปร่งสบาย เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยนะคะ ที่หมู่บ้านที่นี้นะคะ ก็อยู่ที่ ตำบลขุนคง อำเภอหางดงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบ้านกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราชมข้างในกันเลยนะคะ บ้านชั้นเดียวเป็นบ้านชั้นเดียว เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ไปชมดูด้านในกันเลยเนาะ ที่นี่ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ วิวท้องทุ่งเขียวขจีเลยนะคะ ได้มาแล้วประทับใจนะคะ ถ้าใครมาชมบ้านหลังนี้จะชอบวิวมากๆเลย ใครที่แบบอยากอยู่แบบว่าเงียบๆนะคะ อยู่ที่นี่ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ เป็นบ้านสามห้องนอน สองห้องน้ำ ราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ อันนี้เดินเข้ามาแล้วเป็นห้อง อ่านั่งเล่นเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราดู ชมบรรยากาศทั่วๆเลยนะคะ ที่นี่ชอบตรงที่ว่าเขามีหน้าต่างนะคะ ดูที่แบบว่าแสงเปิดแสงให้เข้ามาทำให้บ้านเนี่ย สว่างไม่มืดนะคะ เราจะซื้อบ้านเราก็ต้องซื้อบ้านที่สว่างสว่างไม่มืดเนาะ มันจะได้แบบว่ามี พลังทำให้เรารู้สึกมีพลังงานที่ดีนะคะ บ้านโปร่งโล่งสบายแล้วก็มีลมเย็น อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ หน้าต่างแล้วก็ซิงค์ บ้านหลังนี้ก็หน้าต่างโดยรอบนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ เปิดประตูออกไปด้านนอก ค่ะ รอบบริเวณบ้านปูสวนให้เรียบร้อยนะคะ หลังบ้านก็ไม่ได้ติดใครนะคะ พี่ปิ่นว่า ตอบโจทย์คนที่แบบว่าต้องการความแบบเงียบสงบแล้วก็อยู่แบบ ไม่มีความวุ่นวายนะคะ ที่นี่ อากาศดี อากาศดีได้รับพลังงานดีลมเย็นๆเราก็ได้ มีสุขภาพดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมห้องอีกด้านในนะคะ อันนี้มองจากห้องครัวมาไปเห็นวิวทุ่งท้องทุ่งเมื่อกี้นะคะ สามห้องนอนนะคะ อันนี้ถ้ามองจากประตูเข้ามาก็ตรงกันข้ามเป็นด้านด้าน ทิศเหนือนะคะ เป็นห้องนอน อันนี้ห้องนอนหนึ่งเนาะ ค่ะ ก็ หน้าต่างโดยรอบ ถ้าเปิดหน้าต่างนี่ลมเข้าทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านนี้เปิดก็ลมพัดชิลเย็นสบายเลยนะคะ เปิดหน้าต่างเปิดประตูก็ลมสามารถผ่านได้ทั้งสองสองด้านเลย แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อยู่ด้านข้างนี้ หมู่บ้านนี้นะคะก็ เข้าออกได้สองทางก็คือทางหมู่บ้าน ถวายแกะสลักนะคะ จากถนนคันคลองชลประทานนะคะมา ห้องน้ำเขาก็ทำได้ กระทัดรัดนะคะ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็เข้าเส้นถนนต้นยาง เชียงใหม่ลำพูนนะคะ เส้นต้นยาง ก็ถ้าเกิดว่าเข้าทางเส้น ต้นยางเชียงใหม่เนาะเชียงใหม่ลำพูนเนาะ ก็จะผ่านเข้าไปเราจะผ่านตลาดน้ำโท้งนะคะ ตลาดน้ำโท้งนี่ใหญ่มาก ไม่ไกลจากตลาดนะคะ จากตลาดน้ำโท้งมาที่บ้าน หลังนี้ก็น่าจะประมาณสอง สองกิโล อันนี้อีกห้องนะคะ หน้าต่างโดยรอบนะคะ เปิดลมเย็นสบายเลยค่ะ พี่ปิ่นและทีมงานนะคะ ก็ พาท่าน ทุกคนนะคะ ได้รับชม บ้านที่บรรยากาศดีน่ารักอย่างนี้ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตาม พี่ปิ่นใจดีได้นะคะ พี่ปิ่นใจดีจะทิ้งเบอร์โทรนะคะไว้ ติดต่อได้นะคะ พี่ปิ่นยินดีจะพาท่านไปรับชมนะคะ เบอร์โทรของพี่ปิ่นก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สอง แปด ห้า สอง นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทร ที่ใต้คลิปไว้ให้ท่านทุกท่านได้ ได้โทรนะคะ ติดต่อกลับมานะคะ นี้เรามาชมอีกห้อง โอเค ด้านขวามือนี้นะคะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัว อยู่ฝั่ง ถ้ามองจากฝั่งหน้าบ้านมาก็อยู่ซ้ายมือนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ห้องนี้จะกว้างกว่า ห้องห้อง แรกที่ติด ที่ติดในครัวนะคะ ห้องน้ำก็เขาก็จะทำเหมือนกันนะคะ ค่ะใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้าชมบ้านก็อย่าลืม ติดต่อพี่ปิ่นมาได้เลยนะคะ พี่ปิ่นใจดียินดีจะพาทุกท่านรับชมนะคะ บ้านดีๆนะคะ น่ารักน่ารักตอบโจทย์กับทุกคนนะคะที่อยากจะได้บ้าน แบบไหนอะไรยังไงก็อย่าลืมนะคะ ทักพี่ปิ่นเข้ามาพี่ปิ่นก็จะพาทุกคนนะคะ ไป รับชมบ้านที่ทุกคนอยากจะ อตอบโจทย์นะคะได้ได้อย่างที่ตัวเองอยากจะชมนะคะ ไม่ไกลจากในที่ตลาดหางดงนะคะ ทางเข้าออก ที่ตลาดบ้านน้ำโท้งแล้วก็หางดงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ พี่ปิ่นใจดีขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม คลิปของพี่ปิ่นนะคะสำหรับบ้านขายที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่พบกัน คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ